สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวทุเรียนนะครับ พอดีว่าซื้อมาจากกาดเมืองใหม่นะครับ กิโลละหนึ่งร้อยสี่สิบบาท ลูกนี้ก็จะมีทั้งหมดอยู่ สี่ กิโลนะครับ ราคา ห้าร้อยหกสิบ บาทนะครับ อันนี้เขาก็เฉาะมาให้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าข้างในจะเป็นยังไง พ่อค้าเขาบอกว่ามันจะสุกแบบพอดีนะครับ ไม่กรอบมาก เพราะว่าลูกที่กรอบๆนี้ไม่ค่อยมีแล้ว เดี๋ยวเรามาดูเลยนะครับว่า ลูกนี้จะได้กี่พู เพราะว่าที่เขาขายเป็นแพ็คนะครับ แพ็คละสี่ร้อย ห้าร้อย อย่างเงี้ยครับ มันก็จะได้แค่ไม่กี่พูนะครับ สี่ห้าพู เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าจะได้เยอะไหม ปอกง่ายนะครับ เนื้อข้างในแบบสีเหลืองฉ่ำเลย นี่ง่ายมาก แค่แงะออกก็ได้ละ ว้าว โอ้ พูใหญ่มาก เดี๋ยวต้องค่อยๆปอกนะครับ เดี๋ยวเนื้อมันเละอืม สีสวยนะครับ กรอบๆนะครับ ไม่ ไม่นิ่มมาก อันนี้ไม่มีนะครับ อันนี้อีกพูหนึ่ง ว้าว พูนี้สวยมาก เนื้อกรอบๆนะครับ นี่หมดแล้วครับ อ่า อันนี้พูใหญ่นะครับ หอมมาก นี่ครับ ว้าว อันนี้พูใหญ่มาก
ว้าว
โอเค อันนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับ มันเป็น พูหลอกๆนะครับ
Oh no!
โอเค เดี๋ยวมาดูกันเลยว่า โห เต็มจานเลยนะครับ นี่น่าจะมีประมาณสัก สองกิโลน่าจะได้อยู่นะครับ ที่เขาขายกันอ่ะ เขาขายแบบ พูหนึ่งเกือบร้อยกว่าบาทเลยนะครับ
Oh no!
โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันนี้ลูกละสี่โลนะครับ ใหญ่เท่าหน้าเลยนะครับ อันนี้ผมแกะออกหมดหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่านี่ ที่แกะแล้วจะได้เท่าไหร่ นี่นะครับ ที่แกะแล้วนะครับ ได้ทั้งหมดอยู่สี่พูใหญ่นะครับ เดี๋ยวลองให้ดู พูหนึ่งนี่แบบ ใหญ่เท่าฝ่ามือเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรสชาติจะเป็นยังไงนะครับ อืม กรอบมาก แล้วก็หวานมากเลยนะครับ อันเนี้ยกรอบมากเนื้อแน่นมาก ไม่เละมากนะครับ พอดีเลย อืม ลูกหนึ่งนี้ผมว่ากินคนเดียวไม่หมดนะครับ โอเค ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ บ๊ายบาย